สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีค่ะ เรา New Space ค่ะวันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเลยถามหนุ่มๆของเรากันก่อนว่า สเปคสาวๆเรียกว่าหุ่นในฝันเป็นยังไงกันบ้าง
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากรู้ขึ้นมา
อยากรู้ไหนตอบดิตอบดิ
ก็คือต้องเอาเวลบออกจาก subset ทั้งหมด เห็นเหลืออันไหนล้อเล่นหุ่นสาวๆเหรอ
ใช่
พีคก่อนเลย
เป็นสาวหมวยสูงยาวเข่าดี
แต่ว่าถ้าเราจริง ๆ แล้วเราจะฟังเนี่ยผู้ชายก็จะชอบผู้หญิงที่หุ่นดีกันใช่ไหม
อ่า
ถ้าเกิดว่าเดินมาแล้วรู้สึกว่าอ้วนเหมือนจะเป็นเบาหวานได้ตลอดเวลา
อะไร
<laughs> ก็อาจจะต้องพิจารณานิดนึง
คือถ้าเดินแล้วบันไดดังแอดแอดไม่เอา
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสาวๆที่เป็นหุ่น fit and firm อะ
โอ้ย
หุ่น
เห็นเยอะเลยพวก
กล้ามอย่างนี้เลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่
เกินไปนิดนึง
เออเป็นแบบว่าที่สมัยนี้อาจจะไม่ใช่สาวๆหุ่นบางๆ แล้ว แต่แบบว่ามีดูมีกล้ามเนื้อแบบมีแบบกล้ามเนื้อที่แบบเห็นเออดู firm อะไรขึ้น ซึ่งปัจจุบันเนี้ยค่ะ กระแสเนี้ยคือเรียกว่ามาแรงมาก แต่คนเดี๋ยวนี้คือหันมาออกกำลังกายเยอะมากเลยนะก็จะเป็นพิลาทิสโยคะต่อยมวย คือเราจะเห็นกีฬาบางอย่างที่แบบแปลกๆขึ้นมาอะไรอย่างนี้ หรือว่าการกระแสอาหารคลีนอย่างนี้ ซึ่งนอกจากที่จะเป็นกระแสในแบบว่าหมู่ผู้คนแล้วนะ อย่างแบบว่าในสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างนิตยสารหน้าปกอะไรเงี้ยเมื่อก่อนจะเป็นสาวๆแบบหุ่นบางๆตัวเล็กๆ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสาวที่เป็นเน้นหุ่น fit and firm เน้นโชว์รูปร่างที่แบบสวยงามมากขึ้น
เว้ยดูซิกแพคดิ
แต่อย่างที่เข้าตูบอกเลยเมื่อกี้ก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของการดูแลสุขภาพหุ่นที่ firm เนี่ยกำลังมาแรงเลย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ Nous Space ของเราเรียกว่าได้รับเกียรติมากๆเลยจากสาวสวยหุ่นดีหุ่น firm คนนี้ของเรานะคะเรียกว่าเป็นไอดอลทางด้านการออกกำลังกายอีกหนึ่งท่านเลย
ใครครับ
เดี๋ยวเราไปพบกันเลยดีกว่านะคะ กับคุณเบเบ้ทันชนกฤทธินาคาค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับสาวสวยหุ่น firm ของเราแล้วค่ะ คุณเบเบ้ทันชนกฤทธินาคาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหอบอุ่นมาก
เรียกว่าทั้งกองเนี่ยไม่มีใครสนใจบรรดาผู้หญิงของเราเลยทีเดียว
ตัวจริงสวยมาก
สวยมาก
คือติดตาม IG มาแบบหลายปีมาก
ตอนนี้ไม่ติดตามแล้วเหรอ
ติดตาม ก็ชอบมากเห็นแบบออกกำลังกายเยอะมากตลอด
เรียกว่าเป็น
ใช่
เป็นไอดอลของการดูแลสุขภาพอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเวยอยากจะถามเบเบ้นิดนึงค่ะว่าคิดว่าคิดไงว่างกับการออกกำลังกายเทรนด์การออกกำลังกายตอนนี้มันมาแรงมากเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์การออกกำลังกายคือมีมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่บูมในไทย
ครับผม
คือไม่บูมในสาวไทยอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเมืองนอกอะไรเงี้ย คือผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางเขาก็เข้ายิมแล้วก็แบบยก weight อะไรเหมือนที่ผู้ชายทำแต่ว่าอาจจะในน้ำหนักที่มันน้อยกว่าอะไรเงี้ย แต่ทีนี้เนี่ยถ้าพูดว่ามันเริ่มมาบูมตอนเนี้ยเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะแบบ Instagram หรือว่าพวกแบบโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่มันทำให้เราเข้าถึงได้ทัน
มากขึ้น
เออใช่ มันก็เลยแบบเริ่มมีการพฤติกรรมเลียนแบบ แล้วก็เห็นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ คือเหมือนเห็นว่าเป็นไอดอลแล้วก็อยากจะทำตาม
อ๋อแล้วพี่เบเบ้หุ่นดีขนาดนี้คือออกกำลังกายอย่างเดียวป่ะคะหรือว่าแบบมีควบคุมอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ควบคุมนี้ไม่เลยอ่ะ
ไม่เลย
ใช่
เค้กขนมหวานอะไรกิน
ถ้าก่อนออกก่อนที่จะเริ่มมาออกกำลังจริงจังอ่ะคุมกว่านี้อีก คือจะเป็นคนที่แบบ พอมันออกหน้าจอทีวีแล้วมันจะดูแบบใหญ่กว่าปกติ ใช่ ตอนนั้นแล้วก็เริ่มแบบซีเรียสเรื่องน้ำหนักก็เลยแบบลดแบบสุดๆเลย กินแต่ผักกินแต่ผักจนแบบว่า กินแต่ผักเราเริ่มอ้วนอ่ะ คือก็เลยงงอ่ะ คืออันนี้ต้องถามผู้รู้มีใครทราบไหมคะว่า
เกี่ยวข้อง
กินผักอ่ะกินผักอย่างเดียวเลย
เหมือน
มันจะ
อะแต่ว่าเราอ้วนขึ้น
ระบบเผาผลาญที่มันน้อยลงอ่ะเพราะว่าเราทานแต่ผักแต่พลังงานเรามันจะต่ำลง
แล้วก็อีกเรื่องอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือพอเราไม่ได้รับพลังงานเข้ามาแล้วอ่ะเรามีการรับพลังงานเข้ามาครั้งหนึ่งปุ๊บร่างกายเราต้องเก็บ
อืม
แล้วฟอร์มที่เก็บได้ดีที่สุดก็คือไขมัน
พอมัน metabolism rate ลดลงเหมือนแบบเข้า saving mode ดีกว่าเดี๋ยวขาดแคลนและอะไรอย่างนี้
เพราะแบบร่างกายเราเขา
โอ้ยพี่อยากได้
กลัวตาย
สมุดมาจดได้ว่ารู้สึก
เป็นความรู้เลย
เออเป็นชั่วโมงเลคเชอร์เลย
ตอนนี้เรามานะคะ
ทฤษฎีแน่นนะครับ
บุคลากรทางการแพทย์
อันนี้ก็คือจริง ๆ ไม่คุยคุมอาหารอะไรอย่างนี้เลยไหม
ใช่ก็คือว่าเคยเจอปัญหาอย่างที่บอกมาก่อนก็คือว่าลดสุดๆ
ค่ะ
คือกินแต่ผักไม่กินแป้งไม่กินเนื้อสัตว์อะไรเลยอ่ะกินแต่ผักอย่างเดียวเลย แล้วก็น้ำหนักก็ลดลดจนมันไม่ลดอีกแล้ว แล้วก็อ้วนขึ้น
เด้ง
ใช่ก็เลยเริ่มคิดว่ามันต้องมีการออกกำลังกายที่เป็นการแบบเสียเหงื่อ
ครับผม
เออใช่ค่ะ
พี่เบเบ้
อืม
ออกกำลังกาย
ยังไงบ้าง
ยังไงดีครับ
ออกกำลังกายยังไงบ้างเหรอคะ คือถ้าพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะเป็นคนที่เรียนเต้นบัลเล่ต์ใช่ เต้นบัลเล่ต์อะไรเงี้ย เออตอนเด็กก็จะแบบไม่เคยอ้วนเลยอ่ะ เพราะว่ามันต้องมีการออกกำลังตลอดเวลา
เจ็บปวดมากเลยอะพี่เขาไม่เคยอ้วนเลย
อ้วน ไม่เคยผอมเลย
มีลูกศรหนึ่งแทงแบบแทง
ไม่เอาไม่ร้องไม่
แต่นั่นคือตอน
ประมาณนี้มาตลอดเลย
เด็กๆใช่ใช่แต่พอเราโตมาเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบเหมือนจะมีช่วงหนึ่งที่พอเราเหมือนจะเริ่มเป็นวัยรุ่นอ่ะมันก็จะมีพวกแบบ fat อะไรค่อนข้างเยอะอะค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีเข้าฟิตเนสก่อน
อ่า
วิ่งในลู่วิ่ง
ใช่
วิ่งแล้วเบื่อมากเลย คือเป็นคนที่แบบเบื่อ คือไม่สามารถทำอะไรในแบบห้องยิมอย่างนี้ได้
สิ่งที่เห็นคือภาพเดิมๆตลอด 2 ชั่วโมง
ใช่ใช่ ก็เลยเริ่มหาวิธีใหม่ๆ ก็เลยมาเจอต่อยมวย แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมารู้จักการเล่นฮูปอะค่ะ aerial hoop
ฮูปคืออะไรอะครับ
ฮูปก็คือมันเหมือนฮูลาฮูปนึกออกปะคือมันจะเป็นวงกลมนะค่ะ แต่ว่าเป็น aerial hoop คือทำอะไรบนอากาศอะมันก็จะห้อยมาจากเพดานเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วเราก็เหมือนไปเต้นบนนั้นอะ
แล้วตอนนี้พฤติกรรมการดูแลสุขภาพของพี่เบเบ้ล่ะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เป็นยังไงบ้างเหรอคะ ก็อาจจะมีการกินคลีนบางมื้อ
บางมื้อ
ใช่ใช่บางมื้อ เพราะว่าเราก็เหมือนต้องรักคือพอเราเริ่มออกกำลังกายแล้วแบบมีความสุขกับร่างกายตัวเอง ก็เริ่มรักตัวเองอะบางทีของอะไรที่มันแบบไขมันไขมันคือรู้ว่ามันเป็นโทษอะแล้วก็แบบไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอะคือเราก็
ครับผม
ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น
ละได้ เออเออบางทีเราก็คือก็เลือกทานบ้างอะนะคะ แต่ว่ายังมีความสุขกับการกินอยู่
แคลอรี่มีน้อยครับ ต้องใช้สอยอย่างประหยัด <laughs> ก็อยากถามพี่เบเบ้ว่า ตอนนี้เทรนด์สาวซิกแพคแบบหุ่นดีๆ แบบมีลายๆอย่างเงี้ยกำลังมาแรง
มีลายๆ
อยากทราบไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยากทราบว่ามีความเห็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีค่ะ คือก็ดีดีอยู่แล้วอะแต่ว่าอาจจะถ้าเกิดในส่วนตัวนะคะ คือผู้หญิงอาจจะแบบมันไม่ต้องชัดขนาดนั้นนะคือความเป็นซิกแพคอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นลายสองลายอะไรเงี้ย
ครับผม
มันก็ทำให้ดูแบบสวยขึ้น ใส่เสื้อผ้าก็ดูสวยขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อมันก็เป็นรสนิยมแต่ละคน
ใช่ เพาะกายอะไรเงี้ย
อันนั้นโหดไป
ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าคิดว่าจะทำอะไรพวกนี้ได้มันต้องมีความทุ่มเทค่อนข้างเยอะอะคือส่วนตัวแล้วก็ยังไม่พร้อม
อ๋อ
ยังไม่พร้อมที่จะแบบว่า
แรงบันดาลใจของเขา
ใช่
แต่ของเราก็มีแรงบันดาลใจอีกแบบหนึง
มีโกต่างกันผม
อยากให้ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านดีกว่าว่าถ้าเกิดอยากมีสุขภาพดีมีหุ่นดีแบบนี้แบบจะเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยอะค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยคืออยากจะให้เริ่มมารักตัวเองนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือแต่ละคนมีเป้าหมายที่ต่างกัน ให้คิดว่าตั้งเป้าหมายที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข บางคนก็มีความสุขที่เห็นหุ่นของตัวเองดีใช่ไหมคะหรือว่าบางคนอาจจะมีความสุขเหมือนเบย์อะคือได้ใช้เวลาว่างที่แบบมีการปลดปล่อยอะได้มีการแบบเหมือนคนอื่นอาจจะไปเล่นกิจกรรมเช่นเล่นดนตรีเล่นเกมอะไร
ครับผม
แต่ว่าเราคือออกกำลังกายคือเป็นสิ่งที่เรามีความสุขในการใช้เวลาว่างของเรา หรือบางคนก็อาจจะอยากออกกำลังกายเพื่อที่ว่าจะได้กินได้เต็มที่มีความสุขกับการกินอะไรอย่างเงี้ยคือหาเป้าหมายที่คิดว่าตัวเองทำได้ แล้วก็จะมีความสุขกับในการทำสิ่งนั้นๆนะคะ จะทำให้เราทำได้นานไม่เบื่อ
โอเคเรียกว่าวันนี้เราได้ทั้งข้อมูลดีๆ เคล็ดลับแล้วก็แรงบันดาลใจด้วยนะ อย่างพี่เบเบ้นี่เรียกว่าเป็นไอดอลด้านสุขภาพเลยนะคะ ก็อย่างที่พี่เบเบ้ฝากไว้นะก็คือเราต้องหาแรงบันดาลใจให้เจอโอเค
ถ้าหาไม่เจอแถวนี้มี
อาจจะได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เบเบ้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยคนออกจากงานประจำมารับงานฟรีแลนซ์กันมากขึ้น รวมถึงบางคนก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องการพื้นที่ที่จะมาพูดคุยไอเดียแชร์ไอเดียใหม่ๆกัน เมื่อก่อนเนี่ยร้านกาแฟก็อาจจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะคะ
ใช่ค่ะ แต่การไปคาเฟ่ปัจจุบันนี้เนี่ยเพื่อไปเปลี่ยนโต๊ะกาแฟของคนอื่นมาเป็นโต๊ะประชุมของตัวเอง อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่สะดวกนะเพราะอาจจะโดนสายตาของพนักงานหรือเพื่อนร่วมร้านมองกันได้
ถูกต้องนะฮะ เพราะฉะนั้น Co-working Space จึงถือกำเนิดมาเพื่อตอบโจทย์คนทำงานแบบ Digital Nomad ครับ และที่สำคัญ Co-working Space จะแวดล้อมไปด้วยคนทำงานแบบไลฟ์สไตล์เดียวกัน เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้จะสูงมากถ้าเราจะเจอคู่หูในการทำธุรกิจในอนาคตครับ และวันนี้ Nous Space จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ Co-working Space ให้ดียิ่งขึ้นครับ
และที่แรกที่เราจะมาวันนี้ก็คือ Hubba ค่ะ Co-working Space แห่งแรกของประเทศไทย พี่ปอยคะ อะไรคือจุดเริ่มต้นของธุรกิจ Co-working Space ที่นี่คะ
ก็สำหรับ Hubba นะคะจุดเริ่มต้นมันก็ย้อนกลับไปเมื่อ
ค่ะ
3 ปีที่แล้วนะคะ พี่เอมแล้วก็พี่ชาญที่เป็น co-founder ของ Hubba นะคะ
ค่ะ
เขาก็เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เอ้ยประสบปัญหามากเลยในการทำงานแต่ละครั้ง เพราะว่าอยากที่จะทำงานนั่งทำงานที่บ้าน แต่ว่าสิ่งรอบข้างก็รบกวนไหนจะน้องหมาที่คอยที่จะมาคลอเคลียเราตลอดเวลาเตียงนอนที่พร้อมที่จะดูดเราเข้าไปทุกเมื่อนะคะ
ค่ะ
บางทีเรานัดลูกค้าในการมาแบบว่าประชุมงานคุยงานกันในคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าแบบว่า concern เรื่องแบบเอ้ยดูแล้วแบบไม่น่าจะโอเคนะ มันก็อาจจะทำให้เราอะพลาดงาน
ค่ะ
โอกาสที่จะได้งานก็ได้ ทีนี้มันก็เลยเกิดมาเป็นที่แห่งเนี้ยค่ะ ก็คือ Hubba เป็นที่ที่แบบว่าพร้อมให้กับทุกคนนะคะ ที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นคนที่เริ่มต้นประกอบธุรกิจ
ค่ะ
ของตัวเองแต่ว่ายังไม่ได้อยากไปเสียเงินให้กับแบบค่าเช่าออฟฟิศอะไรประมาณเนี้ยก็มารวมกันที่นี่ก่อนได้ เพราะว่าเราจะมีทั้งสถานที่บรรยากาศที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ แล้วก็พวกกิจกรรมอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ได้มาแบบว่าใช้บริการกันอย่างเต็มที่นะคะ
ในมุมมองของพี่ปอยค่ะ พี่ปอยคิดว่า co-working space คืออะไรคะ
มันก็จะเป็นเหมือนกับแบบว่าสถานที่ที่คนแบบว่าอาจจะทำเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มประกอบธุรกิจของตัวเองนะคะ
ค่ะ
มารวมตัวกัน
ค่ะ
มีโอกาสได้พบเจอพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ
แล้วจุดเด่นของ Hubba คืออะไรคะพี่ปอย
ค่ะจุดเด่นของ Hubba เนี่ยก็คือตอบได้เลยว่ามันคือเรื่องของคนเรื่องของ community เพราะว่านอกจากสถานที่ที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกที่พร้อมแล้วเนี่ยถ้าคนใน
ค่ะ
community ไม่มีมันก็
ค่ะ
ไม่ได้เกิด
แล้วอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้ที่นี่เป็นที่นิยมของทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศอะค่ะ
ก็สำหรับ Hubba เนี่ยเราค่อนข้างจะเน้นหนักโดยเฉพาะกลุ่ม Target ที่เป็นแบบว่า Tech Startup อะนะคะเป็น
ค่ะ
Community เป็นศูนย์รวมของคนที่ทำแบบว่าธุรกิจที่มีเรื่องของนวัตกรรมมาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าผลิตแอปพลิเคชันใหม่ๆอะนะคะ หรือว่าเว็บไซต์ที่มันช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น
ค่ะ
ตรงเนี้ยเราก็เลยจัดพวกแบบว่ากิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ ให้กับกลุ่ม คนพวกเนี้ยค่ะเยอะมากด้วยทำให้แบบว่ามีลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยค่ะที่ทำงานในสายเนี่ยเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของ Tech Startup เนี่ยร่วมกันที่นี่มากขึ้นค่ะ
ธุรกิจ Co-working Space เป็นธุรกิจแนวใหม่อะค่ะพี่ปอย แล้วพี่ปอยคิดว่ามันจะมาเป็นแค่กระแส หรือมันจะอยู่ไปอีกนานนะคะ แล้วพี่ปอยมีวิธีรับมืออะไรกับมัน
สำหรับตัวเนี้ยพี่มองว่ามันน่าจะแบบว่าค่อนข้างยั่งยืนพอสมควร ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของ Space ด้วยที่อยากที่จะแบบว่าสร้าง community ให้กับคนในกลุ่มไหน อย่าง Hubba เนี่ยเราค่อนข้างแบบว่าโฟกัสมากในกลุ่มของ Tech Startup หรือว่า Freelance นะคะ
มีอะไรจะฝากถึงคนที่ยังไม่เคยแวะมา Co-working Space ไหมคะ
ก็อยากให้ลองมานั่งดูค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันจะเป็นที่ที่แบบคุณได้แบบว่าค้นพบสิ่งใหม่ ๆ เรื่องราวที่แบบเอ้ยเคยไม่เคยได้รู้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้รู้จักกับตัวเองมากขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้แบบเปิดโอกาสในเรื่องของการทำงานได้มากขึ้นด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่แบบว่ามานั่งทำงานแล้วก็กลับบ้านไปประมาณนี้
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอยมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่กิฟครับ คือผมทราบมาว่า co-working space แต่ละที่เนี่ยเขาจะมี character มี concept แตกต่างกันไป แล้วของที่นี่ฮะมาดีเรามีอะไรเป็น concept ของเราครับ
ที่มาดีเนี่ยค่ะคือเราไม่ได้เน้นเป็นที่ทำงานนะคะแต่ว่าเน้นอยากให้คนที่อินเรื่องประเด็นสังคม หรือว่ามีประเด็นที่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างให้โลกมันดีขึ้นนะคะได้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีแค่ space อย่างเดียว
ครับ
คือจริงๆแล้วมาดีทำ3อย่างค่ะ
สามอย่าง
ใช่ อันแรกก็คือเราสร้างพื้นที่นี้แหละ เพื่อให้เกิด community ของคนที่อินเรื่องสังคมเหมือนกัน แล้วก็ทำเรื่องสังคมในบทบาทของตัวเอง อาจจะเป็นธุรกิจที่ดี หมายถึงว่ามีความรับผิดชอบทางสังคม หรือคนที่อยากทำกิจการเพื่อสังคม หรือทำงานภาคสังคมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือยังไม่เคยเริ่มอยากมาเริ่มเป็นโครงการก็ได้หรือเป็นแคมเปญก็ได้
ก็คือมาเริ่มที่นี่ได้
ใช่ค่ะ อันแรกคือเป็น community เนาะ อันที่ 2 ก็คือเรามีเป็นโปรแกรมแล้วก็กระบวนการนะคะพวกเวิร์กช็อปต่างๆอะค่ะ พอมารวมตัวกันแล้ว แล้วทีนี้ไปต่อยังไงก็เหมือนเป็น how to นะคะเราก็มีโปรแกรมตรงนี้ด้วย เพื่อให้แบบคนที่อยากทำโปรเจกต์อยากทำ social enterprise อยากทำแคมเปญเนี่ยได้รู้ว่าโอเค ถ้าฉันอยากเริ่มทีนี้ฉันต้องทำยังไงล่ะ แล้วก็ในส่วนที่ 3 ที่มาดีทำอยู่อะค่ะคือการพยายามผสานทรัพยากร ทั้งทางออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะหมายถึงว่าพอมาเจอกันแล้ว แล้วพอมีโปรแกรมแล้วรู้แล้วว่าเราจะไปต่อยังไง ก็คือจะมีก้อนที่3ว่าโอเค ฉันจะหาทรัพยากรจากที่ไหน
เป็น connection มาติดต่อกันอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็คือบางคนก็จะมาเจอกันที่นี่หรือบางทีเราก็จะ host event เชิงประเด็นขึ้นมา เพื่อให้คนที่มีประเด็นสนใจประเด็นเดียวกันเจอกันนะคะแล้วบางทีเขามีทรัพยากรที่ต่างกันแล้วมันต่อกันพอดีค่ะ แล้วเราก็มีกลุ่มออนไลน์ด้วยค่ะ ที่แบบเป็นชื่อกลุ่มว่า Social Enterprise Network Thailand สำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้โดยเฉพาะอะค่ะ เข้าไปอยู่ในนั้น เวลามีอะไรใครขาดอะไร ก็จะเข้าไปโยนคำถามในนั้น แล้วก็ช่วยกัน support กันได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Co-working Space แห่งสุดท้ายที่เราจะพามาในวันนี้แล้วนะคะ บนดาวอังคารนั่นเองค่ะ ค่ะปัจจุบันนี้นะคะ หลาย ๆ คนก็เริ่มที่จะทำธุรกิจประเภทนี้ก็คือ co-working space กันเยอะมากขึ้น แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงยังไม่รู้จักว่าจริง ๆ แล้ว co-working space เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อยากให้พี่อ้อยช่วยนิยามคำว่า co-working space ให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
จริง ๆ แล้วปัจจุบันนี้ค่ะเวลาที่เราทำงานกัน เรามักจะทำงานกันอยู่ในแต่ห้องประชุมโต๊ะทำงาน
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะหลาย ๆ ครั้งที่ความคิดสร้างสรรค์มันอาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้จากการทำงานอยู่ในที่ซ้ำๆซากๆ co-working space เลยเป็นทางเลือกที่หลายคนรู้สึกว่าฉันอยากเปลี่ยนบรรยากาศ จริง ๆ เอาคำนี้ง่ายสุดละ
อ๋อ
อยากเปลี่ยนบรรยากาศ
ค่ะ
แต่อยากเปลี่ยนบรรยากาศไปในร้าน ซึ่งเป็นร้านที่เฮ้ยมีโต๊ะทำงาน สามารถที่จะมี Wi-Fi ให้เล่นฟรีเพราะยุคนี้เนาะติดต่อสื่อสาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัว ไม่ใช่ออฟฟิศด้วยนะ บรรยากาศไม่ได้เป็นออฟฟิศนะ แต่บรรยากาศเป็นออฟฟิศนอกสถานที่ที่เราสามารถมีความสุขกับการใช้เวลา
ค่ะปกตินะคะ คนทั่วไปก็จะรู้จักพี่อ้อยในบทบาทของการเป็นดีเจแล้วทำไมอยู่ๆพี่อ้อยถึงพลิกบทบาทตัวเองกลับมาเป็นนักธุรกิจ
คือจริงๆแล้วบังเอิญว่าน้องที่ทำร้านด้วยกันคือจะมีทั้งหมดเป็นแบบเป็นผู้บริหาร3หุ้นส่วนนะคะ
ค่ะ
คือน้องเขามีร้านอาหารของเขาอยู่แล้วในหลาย ๆ ที่ และพี่ก็เป็นลูกค้าร้านของเขาแต่จนกระทั่งมาถึงอีกร้านหนึ่งของเขาที่เขาบอกว่าพี่อ้อยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ที่นั่งเล่นเลยนะ
ค่ะ
พี่ลองไปดูร้านกันดูก่อนว่านั่งเล่นแล้วอยู่ในบรรยากาศแบบเนี้ยเผื่อว่าวันหลังพี่จะได้มาอีก
ค่ะ
ก็เลยบอกน้องคะถ้าอยากจะมาอีกพี่อยากมาในฐานะของคนที่เป็นหุ้นส่วนด้วย
อ๋อ
เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าพี่อยากได้ร้านที่มันทำให้ระยะเวลาของแต่ละคน ให้เวลามาเดินช้าลง
อย่างที่นี่นะคะ ชื่อร้านก็เท่มากเลยบนดาวอังคาร คือค่อนข้างที่จะแตกต่างจากที่อื่น แล้วอย่างนี้เนี่ยที่ร้านบนดาวอังคารนี้เนี่ยมีคอนเซปต์ต่างจากร้านอื่นๆยังไงบ้างคะ
อันหนึงค่ะที่มีพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นเหมือนห้องสมุด
ค่ะ
ค่ะ ห้องสมุดจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งมันอยู่ก้ำๆกึ่งๆ บางคนอยากไปนั่งห้องสมุดก็จะรู้สึกว่ามันดูบรรยากาศมันเครียดไปอะค่ะพี่คือเรายังไม่ต้องการหาข้อมูลขนาดนั้น
ค่ะ
เราอยากหาที่นั่งเล่น นั่งอ่านหนังสือพี่ก็เลยทำห้องนี้ขึ้นมาได้อีกห้องหนึ่งคือ ทุกคนสามารถมาอ่านหนังสือได้
ค่ะเบลเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงยังไม่รู้จักธุรกิจ co-working space ดีพอ เลยอยากให้พี่อ้อยเนี่ยช่วยฝากอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ เกี่ยวกับ co-working space กับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ได้ค่ะ คือจริง ๆ แล้วอย่าเรียกว่านักธุรกิจเลยนะคะ พี่อ้อยยังเป็นลูกจ้างมาทั้งชีวิตยังเป็นดีเจอยู่ เพียงแต่แค่ว่าพี่แค่อยากหาสถานที่บางสถานที่ที่เราสามารถใช้เวลากับตัวเองได้ คือจริงๆเนี่ยแวะมาเพื่อที่จะมากินเค้กมาทานอาหาร แล้วก็พี่คะขอดูห้องประชุมสักนิดได้ไหมคะ พี่คะขอดูบรรยากาศห้องสมุดสักนิดได้ไหมคะ แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ว่า เออเราจะหลบมาทำงานกันบนดาวอังคารไหม
แล้ววันนี้นะคะเบลก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อยนะคะ ที่ให้โอกาสเบลมาเที่ยวบนดาวอังคารแห่งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของอาหารแล้วเนี่ยนะคะ เรียกว่าข้าวเนี่ยก็เป็นอาหารหลักของคนไทยเหมือนกันถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นนะคะ เรียกว่าหลายคนก็ทานข้าวกันปกติเลยถูกไหม
จริง
ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่ามีความเสี่ยงเหมือนกันที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานหรือว่าโรคอ้วนด้วย เพราะว่าข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลสูงเนี่ยก็ทำให้เกิดความเสี่ยงเหมือนกัน
ไม่อย่างนี้เขาต้องขอเสริมนิดนึงเรื่องคำว่าค่าดัชนีน้ำตาลสูงใช่ไหมคนส่วนใหญ่น่าจะไม่เข้าใจคำนี้
ใช่ไม่เข้าใจ
ค่านี้นะคะเขาเรียกว่าค่า GI นะคะย่อมาจากglycemic index ค่านี้ก็คืออัตราเร็วในการปลดปล่อยกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือด ยกตัวอย่างเป็นข้าวขาวกับข้าวกล้องข้าวขาวเนี่ยเป็นค่าที่มีค่า GI สูง ก็จะมีความเร็วในการปลดปล่อยน้ำตาลสูงใช่ไหมคะพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้ำตาลจะวิ่งเข้าสู่กระแสเลือดเร็วมาก
จะแยกน้ำตาลแยก
น้ำตาลหรือรถ
เมื่อน้ำตาลระดับสูงมากอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดเหมือนกับว่าพีคของน้ำตาลมันขึ้นขึ้นลงลงใช่แล้วพอเรามีน้ำตาลในเลือดสูงใช่ไหมคะอินซูลินตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ลดระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็จะถูกปล่อยเข้ามาเยอะมากเพราะมันรู้สึกโอ้โหสูงมากเราต้องเข้ามาทำงานเยอะมากพอมันทำงานออกมาทำงานเยอะเนี่ย
น้ำตาลลดลงแล้ว
น้ำตาลลดลงด้วยความรวดเร็วแต่มันเหลือมันทำให้เราเนี่ยหิว เพราะว่าเราแบบว่ามันยังไม่ได้เผาผลาญไม่หมดอะแต่ยังมีตัวที่ต้องลดน้ำตาลอยู่เราก็จะรู้สึกว่าหิวง่ายขึ้นที่บอกว่ากินข้าวขาวมันย่อยไวอะกินแล้วก็จะหิวบ่อยแต่ถ้าเป็นข้าวกล้องที่มีค่า GI ต่ำน้ำตาลเนี่ยมันจะค่อยๆถูกปลดปล่อยกินแล้วก็น้ำตาลมันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยค่อยๆคงที่ค่อยๆปลดปล่อยปลดปล่อยมันจะมีเหมือนมีเลี้ยงอยู่เรื่อยๆจะทำให้เราเนี่ยอิ่มนานที่เขาบอกอิ่มนานเนี่ยมาจากเรื่องของค่า GI เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ซึ่งนอกจากข้าวกล้องเนี่ยจะมีค่า GI ต่ำแล้วนะคะยังมีเรื่องของใยอาหารแล้วก็มีธาตุอาหารต่างๆเนี่ยที่เยอะมากขึ้นด้วย
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีข่าวดีจะมาบอกกันนั่นก็คือสถาบันโภชนาการค่ะมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยได้คิดค้นข้าวสายพันธุ์ใหม่นี้ออกมาแล้วซึ่งเป็นข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนั่นเอง ตบมือ
อยากรู้วิธีการแล้วพี่
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะได้เป็นข้าวสายพันธุ์นี้ขึ้นมานะคะเรียกว่ามีการคิดค้นจากข้าว5สายพันธุ์ด้วยกันนะคะโดยผลการทดลองก็ออกมาแล้วว่าข้าวที่ได้ถูกคัดสรรมามีระดับดัชนีน้ำตาลต่ำที่สุดนั่นก็คือคัดเลือกมาจากสายพันธุ์ข้าวปิ่นเกษตรนั่นเอง
ครับผม
ใช่ค่ะแต่ว่าชื่อที่จะตั้งต่อไปยังเป็นชื่อที่ไม่เป็นทางการนะคะแต่ก็ยังอยู่ในการระหว่างกระบวนการส่งเสริมเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีการเพาะปลูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะตอบสนองตลาดของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าเป็นโรคอ้วนนั่นเอง
และทางมหาวิทยาลัยมหิดลสถาบันโภชนาการเนี่ยก็มีการจะทำการทดลองใช่ไหมครับซึ่งเขาสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มผู้ทดลองหลายๆกลุ่มเลยกลุ่มที่1ถึงกลุ่มที่5ให้ลองกินข้าวหลายๆแบบผลการทดลองก็ออกมาอย่างที่ว่าคือกลุ่มที่กินข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำเนี่ยมีระดับน้ำตาลในเลือดที่ต่ำกว่ากลุ่มอื่นๆทั้งยังมีเรื่องของฮอร์โมนที่มีการหลั่งออกมาเพิ่มฮอร์โมนที่ทำให้แบบไม่รู้สึกหิว แล้วก็ จากการที่มันมีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่ามันสามารถดูดซึมได้น้อยลง แล้วเวลาพอมันดูดซึมได้น้อยมีการกากอาหารอยู่ในท้องเยอะก็ทำให้รู้สึกอิ่มทำให้เราไม่อยากอาหารมากขึ้น
ใช่ แล้วก็แอบรู้มาว่า
อืมค่ะ
ข้าวนิลเบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือว่าข้าวมะลิแดงเนี่ยยังมี antioxidant สูงอีกด้วย หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระทำให้แก่ช้าลงอะไรพวกนี้ใช่ไหม แบบเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ
เพราะว่ามีการเรียกว่าการย่อยที่ต้องใช้กระบวนการเยอะนั่นเอง
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันนะสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยข้าวกล้องคงไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะมีธาตุฟอสฟอรัสแล้วก็แคลเซียมสูงนั่นเอง
แต่จริงๆนี่ก็ยังมี trick อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าการกินข้าวเนี่ยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ด้วยนะอาวุธในการกินข้าว ซึ่งเวลาเรากินตะเกียบเนี่ยเวลาเราหนีบข้าวอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นทีละน้อยใช่ไหม
หนีบข้าวโดยใช้ข้าว
มันใช่ที่นิดเดียวจริง
ชุบขึ้นมามันก็จะนิดเดียวเวลาเรากินเข้าไปใช่ไหม ปริมาณข้าวที่ลงไปมันก็จะน้อยตามเพราะงั้นอ่ะการดูดซึมน้ำตาลมันก็จะน้อยลง
อื
มากกว่าการที่เราใช้กินด้วยช้อนอย่างเงี้ยมันก็จะคำใหญ่แล้วพอมันลงไปในท้องมันก็จะแบบ
ม เหมือนน้ำตาลมันถูกปลดปล่อยแบบเร็ว
เป็นปัญหามากกว่า
แต่ถ้าเกิดค่อยๆกินตะเกียบใช่ไหมมันก็ทีละน้อยๆน้อยๆน้ำตาลมันก็จะค่อยๆถูกปลดปล่อยเข้าสู่
ใช่
ใช่
กระแส
ใช่
แต่
เลือด
มันมีเรื่องนี้ด้วยเวลากินยิ่งถ้าเรากินช้าๆ
เราเห็นเห็นคนจริง
เออใช่ดิ
เอามากินช้าๆกินคำเล็กๆเคี้ยวนานๆมันมีผลในการที่ทำให้เราอิ่มเร็วมากเขาเรียกว่ารับพลังงานไปนิดเดียวก็อิ่มแล้วไหนจะมีอากาศลงไปเคี้ยวมากๆอะไรมัน
ไออิ่มได้นานขึ้น
อ๋อ
มีผลหลายเรื่องเลย
เรียกว่าวันนี้ข้อมูลแน่นกันมากๆเลยใช่ไหมคะได้รู้ทั้งเรื่องของข้าวพันธุ์ใหม่นะคะการดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นรวมถึงทางเลือกของผู้บริโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวแล้วก็เรื่องของโรคอ้วนโรคเบาหวานด้วยนะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้ข้อมูลนะคะหรือว่าข่าวสารที่ดีๆเจ๋งๆแบบนี้ติดตามกับพวกเราได้ในรายการ
อือฮึ No Space
Space วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพวกเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ